มาดูท่าทีของคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับที่เตรียมเสนอนายกรัฐมนตรีให้กำหนดวันเลือกตั้งใหม่คือเริ่มต้นกระบวนการการเลือกตั้งใหม่ทั้งหมดไม่ใช่เลื่อนการเลือกตั้งโดยย้ำว่าการเลือกตั้งต้องปราศจากความขัดแย้งในสังคมครับ นายสมชัยศรีสุทธิยากรคณะกรรมการการเลือกตั้งด้านบริหารกิจการบริหารงานเลือกตั้งเปิดเผยภาพรวมการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าตลอดทั้งวันมีเขตเลือกตั้งที่ไม่สามารถเปิดให้ลงคะแนนได้จำนวน แปดสิบสาม เขตจาก สามร้อยเจ็ดสิบห้า เขตเลือกตั้งจากผู้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้ากว่า สอง ล้านคนคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสอง หรือประมาณ สี่แสน คนที่ได้รับผลกระทบไม่สามารถลงคะแนนเลือกตั้งในวันนี้ได้ ซึ่งกรณีดังกล่าวหากเป็นการใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในเขตเลือกตั้งจะไม่มีผลกระทบเนื่องจากสามารถลงคะแนนเลือกตั้งในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ได้ แต่กรณีใช้สิทธิ์ลงคะแนนนอกเขตเลือกตั้งซึ่งมีถึงกว่าร้อยละ ยี่สิบสอง ถือว่าเสียสิทธิ์ซึ่งในข้อกฎหมายมีปัญหานะครับว่าจะสามารถจัดการเลือกตั้งทดแทนได้หรือไม่ซึ่งยังไม่มีข้อยุติ โดยกกต.จะหารือข้อกฎหมายหลังจากนี้ อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้สะท้อนให้เห็นว่าการเลือกตั้งทั่วไปในวันที่ สอง กุมภาพันธ์จะเกิดปัญหาที่คล้ายคลึงกันคือเกิดความวุ่นวายมีการปะทะเช่นเดียวกับเหตุการณ์ที่วัดศรีเอี่ยมเขตบางนาในวันนี้ซึ่งมีทั้งผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตซึ่งทางกกต.ไม่ต้องการให้เกิดขึ้นอีก ทางนี้ครับกกต.จะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเพื่อนำไปใช้พูดคุยกับรัฐบาลในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้ว่าสมควรเดินหน้าจัดเลือกตั้งวันที่ สอง กุมภาพันธ์หรือไม่ อย่างไรก็ตามก่อนถึงวันที่ สอง กุมภาพันธ์กกต.กลางได้ส่งหนังสือไปทุกจังหวัดให้ชะลอดำเนินกิจกรรมเพื่อลดค่าใช้จ่ายโดยให้รอหลังจากทราบผลการหารือระหว่างรัฐบาลและกกต.โดยยังไม่รวมถึงปัญหาความวุ่นวายที่คาดว่าจะขยายตัวต่อไป ส่วนกรณีที่มีตัวแทนรัฐบาลระบุว่ากกต.ไม่ประสานหน่วยงานราชการทหารตำรวจหรือหน่วยงานด้านความมั่นคงขอกำลังสนับสนุนดูแลความเรียบร้อยในการจัดการเลือกตั้งนั้นยืนยันว่ากกต.ได้มีหนังสืออย่างเป็นทางการถึงปลัดกระทรวงกลาโหมรัฐมนตรีมหาดไทยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อขอกำลังสนับสนุนกำลังพลรวมทั้งอุปกรณ์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม แต่จากการลงพื้นที่ตรวจสอบการเตรียมความพร้อมจัดการเลือกตั้งใน หก จังหวัดภาคใต้ก่อนหน้านี้พบว่าการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ความมั่นคงเป็นไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากไม่ต้องการให้เกิดความสูญเสีย โดยกกต.พร้อมเชิญให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปลัดกระทรวงกลาโหมและนายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลให้เดินทางลงพื้นที่ภาคใต้ด้วยกันเพื่อดูความเรียบร้อยและข้อเท็จจริงที่กกต.ไม่สามารถทำงานได้เพราะเหตุผลใดโดยกกต.พร้อมออกค่าใช้จ่ายให้ครับ
คนพูดเนี่ยที่ทำงานยังหาไม่ได้ นะครับแล้วจะมาพูดอะไรกับกกตว่ากกตไม่ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ นะครับขออนุญาตใช้อารมณ์นะฮะ ไม่เคยใช้อารมณ์นานแล้วเขาบอกผมพูดแล้วยิ้มยิ้มมากเกินไป นะครับ คือท่านต้องยอมรับข้อเท็จจริงว่าท่านที่ทำงานท่านยังไม่มีเลย นะครับและท่านก็ยังย้าย นะครับหนีกันหัวซุกหัวซุนแล้วท่านจะทำงานกันอย่างไร ท่านใช้ทหารตำรวจในการปกป้องตัวท่านเองได้หรือเปล่าล่ะนะครับ สิ่งต่างเหล่านี้ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าบ้านเมืองเดี๋ยวนี้มันเป็นแบบนี้แล้วนะครับก็ต้องมาพูดคุยต้องมาหาทางออกด้วยกัน นะครับ
อย่างไรก็ตามเชื่อว่าแม้จะเดินหน้าจัดการเลือกตั้งในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ ก็ไม่ใช่คำตอบของสังคม เพราะไม่สามารถเปิดสภาได้ และเหตุการณ์ความขัดแย้งก็ยังไม่จบสิ้น อีกทั้งกรอบเวลาไม่ได้กำหนดชัดเจนว่าจะต้องจัดการเลือกตั้งเมื่อใด แต่การเลือกตั้งอยู่บนพื้นฐานความสงบและความเข้าใจของทุกฝ่าย และต้องเป็นไปอย่างสุจริตเที่ยงธรรม หลังจากนี้เมื่อคุยกับรัฐบาลแล้ว กกต.เห็นตรงกันว่าควรกำหนดวันเลือกตั้งใหม่ทั้งหมด หรือเริ่มนับหนึ่งใหม่ไม่ใช่เลื่อนการเลือกตั้งครับ